สวัสดีค่ะทุกคน ช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นค่ะ วันนี้พี่รันก็เข้าไปในเฟซนะคะ เข้าไปดูอีหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวยมากค่ะ ใส่ชุดสีชมพู ถักเปียข้างหลัง ปล่อยเป็นเกลียว เป็นเกลียว เป็นเกลียวขึ้นมานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ FC ทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากำลังใจพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นนะคะ รักเธอไม่มีข้อแม้นค่ะ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเจอกับพี่รันนะคะ ตามปกติเหมือนเดิม ทุกวันทุกวันนะคะ เที่ยงเมืองไทยนะคะ ก็มาคุยเรื่องอีหล่าน้อยเหมือนเดิมค่ะ เรื่องอีหล่าน้อย คุยอีหล่าน้อยเหมือนเดิม รักเธอไม่มีข้อแม้ ก็เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสโจ ยมนินทร์ ผู้แต่งเพลงน้ำตาอีหล่าน้อยนะคะ น้ำตาอีหล่าน้อยก็ดังกระหึ่มเลยนะคะ บอสโจ บอสโจก็เป็นผู้แต่งเพลงเพลงนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้บอสโจเป็นผู้แต่งเพลง ให้มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆ แต่งเพลงแต่ละเพลงก็ขอให้ปังๆนะคะ พี่รัน ช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะ ยืนหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยืนหนึ่งอีหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก้าวต่อไป ผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้นะคะ รักเธอไม่มีข้อแม้ คิดดีทำดี สิ่งดีๆก็จะตามมานะคะ ช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่น พี่รันนะจ๊ะ 1 พี่รันนะจ๊ะ 2 ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็จะติดตามตลอด แล้วก็จะคอยดูนะความประสบผลสำเร็จของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็บอสโจ ยมนินทร์ผู้แต่งเพลงน้ำตาอีหล่าน้อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ รักเธอไม่มีข้อแม้นะคะ โอเคไหมคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย